พี่บีค่ะอัปเดตหน่อยช่วงนี้หายจากหน้าจอไป
ครับ ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีละครเร็วๆนี้นะครับแต่ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับทางช่องเจ็ดสีครับลางปริศนานะครับ
เป็นละครเกี่ยวกับอะไรคะพี่บี
ก็ เอ่อมันเกี่ยวเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า นางเอกเขาจะเห็นเอ่อความความลับในอดีตแต่ว่าเห็นบ้างชัดบ้างเลือนลางบ้างแล้วมันก็มีเรื่องราวในอดีตความรักความผูกพันความแค้นอะไรต่างๆจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ก็เป็นแนวลี้ลับนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีครับ
อย่างตอนนี้ที่ พี่บีหายไปทำอะไรยังไงบ้าง
จริงๆเนี่ยฮะก็อยู่กับดรมนัสเนี่ยครับไปทำกิจกรรมเตะฟุตบอลการกุศลช่วยเหลือเมื่อวานก็ไปช่วยพี่ติ๊กชีโร่สองวันนะครับที่ช่วยหารายได้เป็นกำลังใจให้พี่ติ๊กนะครับเพราะว่า ก็เราก็เข้าใจทั้งสองเหตุการณ์นะครับแน่นอนมนุษย์เรามันไม่เคยไม่เคยมีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยผิดพลาดแต่ผิดแล้วสิ่งสำคัญคือความรับผิดชอบนะครับเราต้องแก้ไขแล้วก็ไม่กระทำความผิดซ้ำนะครับแล้วก็เราเห็นพี่ติ๊กตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเหตุจนกลางเหตุแล้วก็จนไม่มารวบรวมพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องซึ่งเราเป็นคนที่เรารู้จักกันในคนวงการบันเทิงคนวงการเพลงนะครับ รู้จักพี่เขาแล้วเราไปช่วยเขาได้ยังไงถูกไหมเราก็เอ่อทำอะไรได้ก็ทำก็คนละไม้คนละมือเมื่อวานนี้ก็ศิลปินมากันเยอะมากก็ต้องกราบขอบคุณในน้ำใจทุกท่านและรวมทั้งคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนนะครับเมื่อวานนี้เป็นการแสดงเปิดหมวกแล้วก็ ต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยเสียงเพลงแล้วก็ใครที่อยากจะส่งกำลังใจให้พี่ติ๊กนะครับเพราะว่าโอ้โหฝั่งตรงข้ามถ้าติดตามข่าวก็เรียกมาพอสมควรแต่ผมว่าเดี๋ยวคงคงต้องไปเจรจาในศาลจริงๆอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจับเข่าคุยกันเจรจากันดีๆดีกว่านะครับผมว่า
อัปเดตให้หน่อยได้ไหมคะว่ายอดเงินอ่ะตอนนี้มันได้เท่าไหร่แล้วได้เปิด
ครับ ยอดผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้คงต้องเช็คกับพี่ติ๊กแต่เมื่อวานนี้ก็หลายท่านก็มาทั้งเรื่องโต๊ะที่ขายบัตรแล้วก็ของที่ประมูลแต่ว่าก็ อาจจะได้ไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมาก
เท่าเท่าที่ผมทำพิธีกรอยู่นะประมูลอยู่แต่ว่ายอดที่โอนมาต่างๆผมผมไม่รู้ยอดทางบัญชี
อยากคุยกับพี่ติ๊กแล้วเขายังเครียดอยู่ไหมคะเพราะว่ามันมีดราม่าอีกนะ
ก็ ตอนแรกก็มีนะครับคือแกก็พูดว่าเอ้ยไม่เป็นไรแต่เราเห็นแววตาก็มีความวิตกกังวลมีความอะไรต่างเพราะเพราะแกมีความรับผิดชอบ นะนี่คือคุณสมบัติของคนคนดีและคนที่มีเกียรติก็คือคุณไม่ทิ้งคุณไม่หนีหลายเคสเจอแบบนี้ทิ้งแล้วก็หนีหายไปเลยแต่นี่ไม่ยืนอยู่หน้าเหตุการณ์และพร้อมที่จะรับผิดชอบและเยียวยาอย่างดีที่สุดแต่ว่าจะได้แค่ไหนอย่างไรอันนี้คงต้องต้องให้พี่ติ๊กเป็นคนตอบนะครับผมผมแค่ไปช่วยให้กำลังใจ
ค่ะแต่ พี่บีรู้สึกยังไงกับมันมีดราม่าที่ว่าทำไมต้องมาระดมระดมทุนกับการที่แบบเนี้ยไปช่วยเออ
ต้องเอาไปจ่าย ทำคนคนบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือจริงๆมันมันก็ไม่ได้ระดมทุนซะทีเดียวนะเพราะว่าพี่ติ๊กเป็นการแสดงเปิดหมวกครับเหมือนต่างประเทศนะครับเปิดหมวกการแสดงแล้วแต่ความที่ทุกท่านอยากจะส่งกำลังใจพี่ติ๊กมากน้อยแค่ไหนแล้วพี่ติ๊กเขาไม่ได้มามือเปล่าเอาศิลปินมาหลายๆคน คนที่รู้จักพี่ติ๊กถ้าเอารวมๆกันเนี่ยไปแสดงเนี่ยโอ้ค่าจ้างคนหนึ่งเท่าไหร่แล้วแกก็มีของที่มาร่วมมานั่นมานี่มานั่นมาร่วมมาประมูลแล้วก็บางทีแกก็แจกซื้อไอ้อะไรผ้าพันคอแล้ว
มามาประมูล
เซ็นเอ่อ ไม่ใช่เซ็นดิเขาเขาเรียกว่า เย็บติดเลยเป็นชื่อพี่ติ๊กแกก็แจกนู่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยนะครับในในมุมนี้ผมว่าแล้วจะให้พี่ติ๊กทำยังไงอ่ะหกสิบสามปีอ่ะผู้ชายคนหกสิบสามปีแล้วมาโดนโอ้เรียกขนาดนี้ เพราะนั้นเขาก็ทำในสิ่งที่เขาควรทำนั่นคือความรับผิดชอบที่เขาทำซึ่งพวกเราเห็นแล้วพวกเราก็เลยไปช่วยเขาแล้วพี่ติ๊กเขาไม่ใช่เป็นคนเลวร้าย ผมทำจิตอาสามูลที่ปอติ๊กตึง ก็จะเจอพี่ติ๊กเป็นประจำช่วยน้ำท่วมช่วยเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็เจอพี่ติ๊กเขาไม่ใช่คนเลวร้ายนะครับเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นสะดุดจังหวะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็เข้าใจทั้งสองมุมว่าชีวิตของคนเนี่ยมันไม่สามารถประเมินค่าได้แต่ว่า ถ้าคุยกันอันด้วยความพอเหมาะพอดีผมว่าคนไทยเราเราคุยกันได้นะครับถ้าความเข้าใจแล้วพี่ติ๊กเขาไม่ได้เลวร้ายอ่ะก็ยืนรับผิดชอบเนี่ยลูกผู้ชายใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่วีระขออีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ขโมยเมื่อปลายปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้ว
โอ้ยังยังไม่ได้ตังค์คืนเลยครับแม้แต่สลึงเดียวครับตอนนี้ก็ต้องไปไล่ตามหานะครับเพราะว่าในคดีอาญาเขาติดคุกไปแล้วส่วนคดีแพ่ง เราก็ต้องไปฟ้องไปตามสืบทรัพย์เองการสืบทรัพย์อะไรต่างๆก็ต้องใช้เงินหมด พอใช้เงินเยอะมันก็ ไม่ไม่เจอไม่เห็นนะครับแต่ไม่รู้ว่ากลับไปอยู่บ้านเขาที่อำนาจเจริญหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงเราเราไม่ทราบหรือย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นเราก็ไม่รู้หายหัวไปเลย
ถ้าย้อนกลับไปมีทรัพย์สินอะไรบ้างคะพี่ที่แปดล้าน
โอ้ทั้งเซฟอะครับทองคำเราหมดเลยฮะที่เก็บสะสมมาก็จะใช้บั้นปลายในชีวิตยามเฒ่ายามแก่แล้วก็เอ่อทองคำก็สองร้อยบาท ตอนนี้บาทละสี่หมื่นกว่าก็เก้าล้านแล้วครับ
แล้วมีโอกาสไหม
แล้วก็แหวน เนี่ยครับผมก็ไม่รู้จะตามเขายังไงนะก็ก็คงถ้าถ้าเกิดใครพอเห็นเบาะแสข่าวบ้างนะครับหรือใครที่พอจำหน้าคุณตาบ้างนะครับเออผมก็ลงไว้ในในในเพจผมใน Facebook ผมนะครับก็ ชื่อเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะคนที่โกงคนโจรอ่ะแต่ชื่อเขานฤตยาสุพล นะครับเขาเป็นคนขโมยของผมไปแต่ถ้าดูอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณนั่นนะสงสารผมเถอะผมทำมาหากินด้วยสุจริตแล้วคุณมาขโมยอย่างเงี้ยผม ในวัยที่ผมอายุขนาดนี้งานผมไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เออ โปรดเอามาคืนผมเถอะนะครับถ้าคุณยังมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีนะเอามาคืนผมเถอะผมเดือดร้อนนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครอยู่แถวอำนาจเจริญนะฮะนามสกุลสุพลนะครับไม่ได้ไม่ได้หมายถึงท่านอื่นนะหมายถึงคนนี้นะครับ